นี้ ไม่ได้ everyday ห่างหายกันไปพักใหญ่ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันหลังเกมที่เชลซีเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ เอาชนะเบนฟิก้าของโชเซ่มูรินโญ่ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ นะถึงแม้จะไม่ได้ทำประตูเองเป็นการทำเข้าประตู แต่ก็เป็น สามแต้มสำคัญ เป็นสัญญาณที่สำคัญของเอ่อเชลซีของเอนโซมาเรสกานะครับ ก่อนอื่นนอกจากที่ผมจะต้องขออภัยแล้วก็อาจจะอธิบายกันสักนิดนึง หลังจากที่ผมห่างหายไปนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมไปอบรมโค้ช นะครับ ก็ตลอดทั้งสัปดาห์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ อาจจะพอมีเวลาไลฟ์ได้นะครับ แต่ว่าพอไปจริงๆแล้วเนี่ย ไปพักตรงใกล้ๆที่ฝึกอบรมด้วยก็ค่อนข้างจะไม่สะดวกนะครับ แล้วก็ มีการเทรนนิ่ง มีการเรียนการสอนกันตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ากลางสนามด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ค่อยจะมาไลฟ์ แต่ในช่วง สองสาม แมตช์ที่ผ่านมาเราก็มีไลฟ์แบบ watch along กันตามปกตินะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเมื่อ เอ่อ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ได้ไลฟ์จริง เพราะว่าผมกลับมาแล้วก็กลับไปทำงานประจำเป็นปกติเมื่อวันจันทร์ปรากฏว่า ก็มีไข้นะครับ เมื่อวานไปหาหมอเนี่ยหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็เลยได้หยุดงานมาสองวันแล้ว จนถึงวันนี้ แต่ดูทรงแล้วอาจจะยังไม่ค่อยดี แต่พรุ่งนี้น่าจะลองไปทำงานดู นะครับ ตอนนี้ก็ต้องพึ่งยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว ตอนนี้สปอนเซอร์ยังไม่เข้า แต่เข้าได้นะ ผมจะไลฟ์ไปแล้วก็จิบไปนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันหลังเกมนิดนึง ต้องบอกเลย ว่า เขาเรียกว่าอะไร ร่างกาย สภาพร่างกายไม่พร้อม แต่ว่า สภาพจิตใจมันพร้อมมาก ใจมันวอนมาก ห่างหายกับหน้าจอแบบนี้ ห่างหายจากสตูดิโอที่ได้พูดคุยกันแบบนี้ นะครับ ไปหลายวันบอกเลยคิดถึง แล้วก็ ขออภัยสำหรับสมาชิกชิกช่องด้วยนะ ที่ อาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวัน แต่ตอนนี้นะครับ คิดว่าเนี่ย เข้าที่เข้าทางแล้ว เราก็กลับมาไลฟ์กัน เจอกันทุกวันตามปกติ ถึงแม้ว่าสภาพร่างกายจะไม่ค่อยพร้อม แต่บอกเลยสภาพจิตใจพร้อมมากนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ได้ไป ดูการเตะฟุตบอล เชลซีไทยเตะฟุตบอลกันทุกคืนวันอังคาร ผมไม่ได้ไปหลายสัปดาห์มากๆนะครับ เมื่อคืนได้ไปก็เจอพี่น้องเชลซีก็มีความสุขเหมือนเดิม สวัสดีคุณออฟไซด์บลูด้วยนะครับ คิดถึงเหมือนเดิม คิดถึงทุกคนนะ เสียงนี้หวัด <coughs> ขออภัยนะฮะ <coughs> ไม่ใช่หวัดธรรมดา เป็นไข้หวัดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ทั้งไอแล้วก็เจ็บคอ คอนี้แดงเลย ก็เลยต้องจิบยาแก้ไอ ตอนนี้ถ้าเข้าได้เข้าเลยนะครับ อ่ะ ผมจะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเกมเมื่อคืน ผมจะมาสรุปนิดนึง ก็ต้องบอกว่า กว่าจะยันสังขารตื่นขึ้นมาได้เมื่อคืนเนี้ย ก็ มาดูเอาครึ่งหลังแล้วนะครับ แต่ก็ภาพรวมได้ดูไฮไลท์ได้ดูอะไรเนี่ย ผมจะสรุปคร่าวๆนะครับ จาก เอ่อ ทั้งแถลงข่าวหลังเกม แล้วก็ commentator ต่างๆที่พูดถึงเชลซีเมื่อคืนด้วยนะครับ สวัสดีคุณอิ๋วด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่า คุณ เอ็ม Offside Blue คุณอิ๋วนะครับ แฟนช่องเราเหมือนเดิม ในระหว่างที่ผม อืม จะพูดถึงเกมเมื่อคืน อ่ะ ผมเอาภาพประกอบเล็กน้อย นะ ซึ่งบอกเลย ภาพประกอบ ไม่เกี่ยวกับอาร์เซนอลแต่อย่างใด เมื่อคืนเป็นเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่เชลซีเจอกับเบนฟิก้า แต่ผมชอบภาพนี้มากๆนะฮะ จะเรียกว่าผมแขวะก็ได้ เพราะว่า London is blue อยู่แล้ว ป้าย motto ที่โชว์ที่สแตนนะครับ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กับเอมิเรตส์สเตเดียมก็ต่างกันด้วยประการฉะนี้นี่เองนะครับ ภาพประกอบไม่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ สำหรับเนื้อหา พูดคุยหลังเกมเชลซีเบนฟิก้าละกัน ก็ต้องบอกว่า ทางด้านของโค้ชก่อนเลยนะ เอนโซ มาเรสกาครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่สรุป นะฮะ แต่เอาประเด็นสำคัญเรื่องของ เอนโซ มาเรสกาก็ต้องบอกว่าชัยชนะนัดนี้เนี่ยทำให้พวกเขามั่นใจนะครับ แล้วมาเรสกาเองก็บอกว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ย ทำได้ดีกว่าครึ่งหลังนะ ซึ่งผมนะคิดว่าดี เพราะปกติเนี่ย มาเรสกาเนี่ยจะทำครึ่งแรกได้แย่ แล้วก็จะทำครึ่งหลังให้มันพอใช้ได้ เพื่อจะได้บอกว่ามีการแก้กงแก้เกมที่ดี แต่โดยเฉพาะในช่วง สองสาม เกมที่ผ่านมาการเปลี่ยนตัว การแก้เกมค่อนข้างขัดใจแฟนบอลเอามากๆนะครับ เมื่อวานเนี้ย ก็ อ่ะ เริ่มมีความหวังเริ่มเห็นการปรับเกมที่มันค่อนข้างดีนิดนึงแล้วกันนะครับ เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ ซึ่ง <coughs> ต้องบอกว่ามาเลสกาเนี่ยบอกว่า เอ่อ ความพยายามของลูกทีมของเขาเนี่ยถือว่าสุดยอดยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็เป็นคลีนชีทครั้งแรกในรอบ หก เกมด้วย ถือเป็นสิ่งสำคัญในการเรียกความมั่นใจกลับมาด้วยนะครับ ส่วนกานาโชเป็นอีกคนนึงที่น่าสนใจนะ กานาโชเนี่ยเมื่อวานได้ลงเป็นตัวจริงด้วย นะครับ รวมถึงโบนานอตเต้ กลางรุกของเราที่หลายๆคนอาจจะแบบว่าเอ้ยโดนย้อมแล้วโดนหลอกแล้วโบนานอตเต้ไม่ได้มีชื่อ ในครั้งแรกที่เชลซีส่งรายชื่อเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับแต่เมื่อคืนนี้เขาได้ลงเล่นเนื่องจากที่ ดาริโอเอซุโกนะ มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็เชลซีก็เปลี่ยนชื่อโบนานอตเต้เข้ามาแทนทำให้สามารถเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับ มาเลสกาเนี่ยบอกว่าเขาได้กำชับกานาโชให้เล่นเกมแบบตัวต่อตัวหนึ่งต่อหนึ่งในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็พยายามเข้าถึงในกรอบเขตโทษเพื่อทำประตูนะครับก็ถือว่ากานาโชเมื่อวานก็ทำได้ดีนะอาจจะมี บางจังหวะเล็กน้อยนะครับที่ต้องพัฒนาอีกนิดนึงส่วนเรื่องของใบแดงของเจาเปโดเนี่ยมาเลสกาก็บอกว่าข้อดีก็คือว่าตอนนี้เนี่ย เราสามารถชนะได้ด้วยผู้เล่นสิบคนแล้วนะครับแต่ก็ยังยืนยันว่าในจังหวะใบเหลืองที่สองเนี่ย เจาเปโดไม่ได้สัมผัสโดนตัวคู่แข่งเลยจริงๆ นะครับก็มาเลสกาย้ำเรื่องของความมุ่งมั่น ถึงแม้ว่าจะแพ้บาเยิร์นมา ในนัดแรก นะครับแต่ก็ เชลซีของเขาเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาไปทีละเกมทีละเกมในเส้นทางของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เพิ่งเริ่มต้นละกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนถ้าถามสัมภาษณ์หลังเกมของอเลฮันโดกานาโชเขาบอกว่าเขามีความสุขมากๆเลยที่ทีมเนี่ยสามารถเก็บสามคะแนนสำคัญได้หลังจากที่พ่ายแพ้ไปในนัดแรกนะที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็การทำประตู การที่เปิดเขาเนี่ยเปิดบอลเข้ากลาง นะครับเป็นการทำให้จังหวะนั้นเนี่ย มีการทำเข้าประตูตัวเองแต่ว่าจังหวะที่โยนครอสข้ามมาแล้วกานาโชเปิดเข้าไปตรงกลางเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นลูกซ้อมนะ คือถ้าเชลซีมีหน้าเป้าตัวหลักเนี่ยตรงนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นการทำเข้าประตูตัวเองก็ได้นะครับกานาโชน่าจะเปิดย้อนเข้าไปเพื่อให้กองหน้าเชลซีเข้าทำประตูซึ่งเป็นการซ้อมนะครับเพราะนั้นเขาค่อนข้างโอเคมาก กับการที่ฝึกซ้อมมาแล้วก็ได้ใช้งานนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับตัวเขายืนยันว่าพร้อมเสมอไม่ว่าจะลงเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับการได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย คือความใฝ่ฝันเลยนะครับ ส่วนอีกคนนึง มาร์ค คูคูเรย่าเนี่ยเขาก็ได้บอกว่า ชัยชนะนัดนี้สำคัญต่อความมั่นใจของทีมแล้วก็แฟนๆนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี ก่อนเกมสำคัญที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนในเรื่องของบทบาทความเป็นผู้นำเนี่ยที่เขาต้องรับบทบาทนะครับบอกว่าในแนวรับเนื่องจากมีผู้เล่นอายุน้อยหลายคนแต่ก็เชื่อมั่นว่าทีมมีคุณภาพเพียงแค่ขาดความมั่นใจแล้วก็อาจจะมีการผิดพลาดไปบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของการ rotation เนี่ยการเปลี่ยนแผงหลังบ่อยครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นข้อแก้ตัวของฟอร์มทีมเลย ผู้เล่นต้องพร้อมเสมอเมื่อผู้จัดการทีมเลือกใช้ นะครับเพราะนั้นไม่ใช่เป็นข้ออ้างในการที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคนนั้นทีคนนี้ทีสำหรับแผงหลังนะครับคูกูเรย่ายืนยันว่าทุกคน ต้องพร้อมเสมอ นะครับ ส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้าโชเซ่มูรินโญ่ ตำนานสโมสรของเราตำนานผู้จัดการทีมของเราที่กลับมาเจอทีมเก่าก็ต้องบอกว่าได้รับการ ต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอลเชลซีในการกลับบ้านนะครับซึ่งมูรินโญ่ก็ได้กล่าวขอบคุณแฟนเชลซีด้วย ที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นในการกลับมาที่แซมฟอร์ดบริดจ์นะครับแล้วก็พูดถึง ความรัก แล้วก็เคารพที่มีต่อสโมสรนะฮะเซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสันนะครับของนิวคาสเซิลเนี่ยก่อนเกมนัดถัดไปด้วยนะครับเขาย้ำว่า ทีมเบนฟิก้าเนี่ย ทำผลงานได้อย่างมีเสถียรภาพและจริงๆก็ควร มีโอกาสได้รับผลเสมอนะ ก็ มีความผิดพลาดเพียงนิดเดียวเท่านั้นแต่ว่า เกมรับวันนี้ค่อนข้างจะจัดระเบียบมาได้ดีในการเล่นกับเชลซีเพราะนั้นปัญหาของเบนฟิก้าตอนนี้คือการฝึกซ้อมท่ามกลางโปรแกรมที่มันถี่มากๆนะครับแล้วก็คุณภาพของผู้เล่นสำรองที่มาแทนตัวจริงเนี่ย ก็ยังเทียบเท่ากันไม่ได้มันก็เลยทำให้ฟอร์ม drop ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุป หลักๆจากหกข้อสำคัญจากจอร์จเบนสันแล้วกันนะเอามาสรุปให้ฟังจาก Six Things We Learn นะครับหก point หกคนหกจุดสำคัญสำหรับเกมนี้ที่เชลซีเนี่ยสามารถ <coughs> เอาชนะเบนฟิก้าได้ถึงแม้ว่าจะยิงเองไม่ได้ก็ตามนะครับขออภัยนะตอนนี้หลังจากที่เสียงมัน ค่อนข้างจะเจ็บคอกลายเป็นขึ้นจมูกด้วยตอนนี้หายใจไม่ออกแป๊บหนึ่ง ยาแก้น้ำดำตาเสือดาวช่วยด่วน สวัสดีคุณณัฐพงษ์ด้วยนะบอกว่าเมื่อวานทูเคิลก็มาดูด้วย นะครับอ่ะ ผมจะสรุป คร่าวๆจากเกมเมื่อคืนนะ เอาลงได้แล้วนะไอ้รูป รูป แขวะรูปล้ออาร์เซนอล นะครับตอนนี้ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกพวกเขายังอยู่เหนือพวกเราเพราะนั้น เดี๋ยวให้แซงก่อนค่อยล้อทีหลังต่อละกันนะครับ ก็เรื่องแรก คนสำคัญคนแรกที่ผ่านมากๆเมื่อคืนก็คือเปโดเนโต เปโดเนโตเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีฟอร์มดีฟอร์มส่วนตัวนี้แสดงมากๆในขณะที่ไม่ว่าจะทีมฟอร์มของทีมเนี่ย จะแกว่ง หรือว่าจะ drop ยังไงก็ตามแต่ว่าสำหรับผมเองด้วยนะ คิดว่า เปโดเนโตเนี่ยเป็น คนหนึ่งที่ ฟอร์มสม่ำเสมอแล้วดีขึ้นเรื่อยๆโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ นะครับก็ เขาไปได้ทุกที่เลยในสนามเขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่สร้างความแตกต่าง นะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ความทุ่มเท และการทำงานหนักของเขาส่งผลช่วยทีมได้ มากเลยโดยเฉพาะในเกมเมื่อคืนนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะครับนั่นคือหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เชลซีแข็งแกร่งเมื่อคืนนะครับ อีกคนหนึ่งกานาโชต้องบอกว่า กานาโชเนี่ยมีการวิ่งที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ถูกที่ถูกเวลานะครับทำให้ สร้างจังหวะในการนำไปสู่การเข้าทำประตู นะครับ ถึงจะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของกองหลังเบนฟิก้าก็ตาม แต่ว่าต้องยกเครดิตประตูนี้ให้กับกานาโชไปเต็มๆนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีหน้าเป้าตัวจริงตัวหลักจากการซ้อมนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่เป็นการทำเข้าประตู แต่ก็เป็นการทำประตูได้ของเชลซีเอง คือการเข้าทำทั้งทีมตามระบบที่ซ้อมมานั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นนะ กานาโชนะ ส่วนอีกคนหนึ่งอย่างโรเบิร์ตซานเชส เมื่อวานนี้ซานเชสอาจจะไม่ได้มีจังหวะที่ super save หรือจังหวะสำคัญสำคัญหลายๆจังหวะ แต่การเก็บ clean sheet นะครับ แล้วก็การทำหน้าที่โดยรวม โดยรวมถึงลูกลูกเซฟ ที่เป็นลูกยิงชนเสาในครึ่งแรกก็ถือว่าสำคัญ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการบัญชาเกมในแดนหลัง โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยต้องคุมน้องๆเด็กๆวัยรุ่นที่สลับสับเปลี่ยนลงมา โดยเฉพาะคู่เซนเตอร์อย่างบาเดชิลนะครับ กับชโลบาอย่างเงี้ยนะฮะ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าซานเชสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะครับ อ่ะผมแชร์เป็นหน้าผังผังการเล่นของทีมเมื่อวานละกันนะครับ อีกคนนึง มอยเซส ไคเซโด คนนี้คือหัวใจหลักหัวใจสำคัญของเชลซีนะครับ ไคเซโดเพิ่งหายเจ็บกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริง แต่ก็ยังทำผลงานได้อย่างน่าเกรงขามนะครับ นักวิจารณ์เนี่ยต่างตั้งคำถามว่าไคเซโดเนี่ยจะฟิตพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวหลังจากจบเกมลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีช่วงพักเบรกทีมชาติอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีใครหลายๆคนรวมถึงไคเซโดเนี่ยจะต้องไปรับใช้ชาติอีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยรวมถึงมาเรสกาเองก็บอกว่าโอเคยอมรับว่านักเตะแต่ละคนไม่ได้ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักวิจารณ์เองก็มองว่านักเตะหลายๆคนไม่ได้ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกผมกล้าฟันธงได้เลยไคเซโด เอนโซ ไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในทุกๆเกมเป็นการสะสมความเหนื่อยล้ามาตลอด แต่สุดท้ายแล้วไคเซโดก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นหัวใจหลักในแดนกลางของเชลซีจริงๆนะครับ เมื่อคืนนี้ถ้าเราพูดถึงเนี่ยตัวหลักๆ นี่คือตัวจริงที่ลงสนาม เปโดเนโต กานาโช ไคเซโด แล้วก็โรเบิร์ตซานเชสนะครับ สี่คนนี้ผมขอยกมาให้เป็นตัวหลักในการทำเกม ในการคุมเกม ในการรักษาสกอร์ของเชลซี แต่เกมนี้เนี่ยผมจะพูดถึง เอนโซ มาเรสกาอีกคนหนึ่งที่จะต้องอ่ะให้เครดิตการเรียนรู้จากการแก้ตัวแก้เกม ปรับตัวเปลี่ยนตัวใน สองสาม นัดที่ผ่านมาที่มีปัญหาตลอดยับมาตลอดไม่สามารถรักษาสกอร์เอาไว้ได้ในขณะที่นำนะครับ ต้องบอกว่าในเกมนี้เนี่ย มาเรสกาควรได้รับคำชมเชยเพราะการเปลี่ยนตัวเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้น เขาไม่ได้เปลี่ยนตัวเพื่อเน้นเกมรับนะหลังจากที่สกอร์นำ หนึ่งศูนย์ อีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนผู้เล่นแนวรุกลงมาไม่ว่าจะเป็นเอสวาวิลเลียนนะครับเจมี่กิสเทนหรือว่าเจ้าเปโดเองก็ตาม นะครับถึงแม้เปโดเจ้าเปโดจะโดนใบเหลืองอย่างรวดเร็วนะครับสองใบแล้วก็ไปเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแต่ก็อย่างที่บอกมาเลสกาบอกว่าในจังหวะเหลืองที่สองเนี่ยก็ไม่น่าจะเหลืองเนื่องจากไม่ได้โดนตัวขนาดนั้น นะครับ แต่ ในเรื่องของการแก้เกมนะการเปลี่ยนตัวผู้เล่นการจัดตัว ขอติงนิดหนึ่ง หน้าเป้าอย่างไทริกจอร์จ ไม่รู้ไปรักไปหลงไปชอบอะไรนะครับก็การส่งไทริกจอร์จลงมาก็เหมือนกับไม่มีอะไรเหมือนการต่อให้มีผู้เล่นแค่สิบคนอยู่ดีสำหรับเชลซี นะครับอย่างที่บอกถ้าลูกที่ กานาโชเนี่ย ตบเข้ากลาง ถ้าเป็นกองหน้าธรรมชาติที่ พร้อมรู้ที่รู้ตำแหน่งรู้การจบสกอร์เนี่ยก็อาจจะเข้าทำได้ดีกว่านี้นะครับแต่ไทริกจอร์จเนี่ย เหมาะกับการที่จะเล่นปีกมากกว่าไม่ได้เหมาะกับการเป็นหน้าเป้าธรรมชาติแต่รวมถึงปีกตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกานาโชกิทเทนเองก็ตามก็ ยังดูทรงที่จะดูดีกว่า นะครับเพราะนั้นก็ติงเรื่องของการส่งตัวจริงอย่างไทริกจอร์จนี่แหละจะต้องเปลี่ยนเจ้าเปโดนะครับ สุดท้าย ก็คือเรื่องของคู่เซนเตอร์แบ็กคู่เซนเตอร์อย่างชาโลบาแล้วก็บาเดชิลเมื่อวานต้องบอกว่า ชาโลบาแล้วก็บาเดชิล ค่อนข้างทำผลงานได้ดีนะครับเหมือนกับมีชาโลบาเนี่ยประกบบาเดชิลมีโรเบิร์ตซันเชสอยู่ข้างหลังคอยสั่งการเนี่ย ทำให้มันดูนิ่งขึ้น จริงๆต้องให้เครดิตทีมที่สามารถ เก็บคลีนชีทได้นะครับให้เครดิตทุกคนไม่ว่าจะเป็นมาเลสกาเองที่ มีบทเรียนจากการเปลี่ยนตัวจากการที่ ถอดกองหน้าถอดแนวรุกเติมกองหลังมันไม่สามารถรักษาสกอร์ได้นะครับเกมยังต้องรักษาโมเมนตัมในการบุกด้วยเพื่อที่จะลดโอกาสในการบุกของคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับเพราะนั้น เอาตัวผู้เล่นแนวรับหลักๆนะครับ แค่นั้นพอไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะนะครับเพราะนั้นโดยรวมผมก็ คิดว่าประมาณนี้นะครับแนวรุกค่อนข้างทำได้ดี เอสเอลวิลเลียนเปลี่ยนตัวลงมาก็ทำได้อย่างวูบวาบหวือหวาเลยนะแต่ผมก็ให้เครดิตตัวหลักนะ นอกจากไทริกจอร์จผมคิดว่าอ่ะ เปโดเนโต้ขวากานาโชซ้ายนะครับตรงกลางไคเซโดแล้วก็โรเบิร์ตซานเชส คุมเกมรับได้ดีนะครับเมื่อวานนี้ก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเป็นขวัญและกำลังใจที่ดีครับสำหรับทีมและกันที่ พร้อมลงสนามในเกมเจอกับลิเวอร์พูล ในคืนวันเสาร์นี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นสำหรับที่จะเจอกับทีมแชมป์ทีมจ่าฝูง นะครับแล้วก็ ยังมีการบ้าน ที่เอนโซ มาเรสกาจะต้องทำอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้น เกมนี้โดยรวมการเจอกับเบนฟิก้านะครับได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเอง ยังไม่สามารถ ทำทำประตูด้วยตัวเองจาก Open Play ได้เพราะนั้น รวมถึงมาเลสกาอะไรต่างๆเนี่ยผมให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแชร์กันเข้ามาหน่อยนะครับก็หวังว่าจะได้เข้ามาพูดคุยทักทายแบบนี้นะครับวันนี้วันพุธนะ เดี๋ยว น่าจะเป็นคืนวันศุกร์ เราจะมารีวิวอ่ะขออภัยพรีวิวนะพรีวิวคือก่อนเกม วันนี้เป็นรีวิวคือหลังเกมนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ คืนวันศุกร์นี้เราจะมาพรีวิวก่อนเกมเชลซี พบกับหงแดงลิเวอร์พูลเดี๋ยวผมจะรอให้เอนโซ มาเรสกาแถลงข่าวก่อนเกมให้เรียบร้อยด้วยแล้วจะนำมาสรุปให้ฟัง นะครับส่วนคืนวันพฤหัสพรุ่งนี้ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด สตูดิโอของเราเครื่องเสียงของเราไมค์ของเราน่าจะพร้อมปกติแล้วเพราะนั้นผมจะมาไลฟ์เป็นปกติกับ เชลซี Everyday ทักทายเพื่อนๆนะครับพรุ่งนี้ ผมจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันไม่ใช่เรื่องก่อนเกมกับลิเวอร์พูลและเรื่องหลังเกมกับเบนฟิก้าเราจบแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ หา เนื้อหาสาระอะไรมาพูดคุยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้ละกันกับ เชลซี Everyday ผม BEER CFC ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไปจิบ ยาแก้น้ำดำตาเสือดาว เสียงแย่ละขออภัยด้วยจริงๆนะครับก็คิดถึงทุกคนขอบคุณที่ยังติดตามรับชมรับฟังแล้วก็สัญญาจะพยายาม กลับมาไลฟ์กันเป็นประจำอย่างนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจสนับสนุนช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันนะครับ